สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กด้วยเครื่องทำแซนด์วิชค่ะ เพราะว่าอย่างบางทีเรามีเครื่องทำแซนด์วิชนะคะ นานไปเราก็เบื่อแซนด์วิชค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำเครื่องแซนด์วิชนี้นะคะ มาทำเค้กได้ค่ะนะคะ
ต่อมา
เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เครื่องตีจะใช้เครื่องตีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้ตะกร้อมือแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ส่วนส่วนผสมนะคะ ก็มีแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กครึ่งถ้วยนะคะ ร่อนให้เข้ากันกับผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ปรับเพิ่มเป็นสี่ช้อนโต๊ะได้ค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีเนยสดเนยละลายนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็มีนมสดสามช้อนโต๊ะนะคะ วานิลาอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
ต่อมานะคะ เราก็จะตีน้ำตาลกับไข่ให้ขึ้นฟูค่ะ
ไข่กับน้ำตาลจนขึ้นเป็นนวลสีขาวแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ครับนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่นมสดลงไปค่ะ วานิลา อย่าลืมนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากัน เมื่อเราได้เนื้อเค้กเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะตักหยอดลงไปในพิมพ์เครื่องทำแซนด์วิชนะคะ เราก็ใช้เนยสดละใช้เนยสดนะคะ มาทาที่พิมพ์ก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อเค้กไม่ติดกับพิมพ์นะคะเมื่อเราตักเค้กหยอดลงไปในพิมพ์เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องปิดฝามันนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ใส่ลูกเกดลงไปก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเช่นเคยค่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวเค้กจะนุ่มมากเลยนะคะ สามารถเอามากินกับแยมก็ได้นะคะ ตึ๊ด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 แล้วก็ทาแยมไปค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้เป็นชิ้นที่สองแล้วนะคะ ขอบอกค่ะ อืม ยำเลย
เมื่อเราได้เค้กมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาผึ่งบนตะแกรงนะคะ ให้เค้กคลายตัวจากความร้อนค่ะ